อ้าว สวัสดีครับ พบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกแล้ว วันนี้คอร์สนะครับ ไม่ใช่คอร์สนะสิ พูดผิดอยู่เรื่อยนะครับ ปี เค เค แปด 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 ยู เอส บี รุ่นขายดีขายฮิตของเราอีกนะครับ ไปวัดนะครับที่แถวแถวท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ บอกแล้วว่าหนึ่งซาวโปรอะไรมาขายเสียงต้องดีนะครับ ดีจริงๆ เอาไปฟังเพลงกันดูนะครับ นี่ต่อด้วยบลูทูธนะครับบลูทูธจะนิ่งนะครับอ่ะเราไปฟังผ่านมือถือนะครับ นี่เลยนะครับ main master นะครับเลเวลโอ้โห ใส่กิ้งครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ นี่แหลมนะครับ สดมากครับ mid mid high ครับ
เรารักกันชอบกันด้วยใจ
นี่กลางครับ
ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉัน รักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม
mid bass ครับ โอ้โหหนักมากครับนี่ loudness ครับ
แต่ตอน ฉันเดือดร้อน
ลงลึกมากครับ
หาเงินผ่อนแพงไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งใบค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยแต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครหรอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ที่ค่าแชร์ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไปรบกวน มันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้า
นะครับ ถ้าท่านใดสนใจปรีดีๆนะครับ เสียงใสๆนะครับ ต้อง เค แปด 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 by หนึ่ง ซาวโปนะครับนำมาขายให้คุณแล้วนะครับ ในวันนี้ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมจัดส่งทั่วไทย รับรองเสียงใสเสียงกิ้งอย่างนี้ ถูกใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ จะไปใช้ในงานบุญงานบวชงานบ้าน ร้องอยู่กับบ้านรับงานไม่ผิดหวังครับ ระบบ Echo นะครับ เวลาใช้นะครับ นี่เราต้องเปิด Echo ครับเปิด Echo เสร็จปั๊บปรับหางความถี่ครับหางสั้นยาวๆนะครับ ปรับเบสของไมค์ปรับแหลมของใบ balance ของเสียงนะครับ ก็ปรับไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ หลายๆคนบอกอ้าวเอฟเฟกต์เอ้ยไม่ใช่เอฟเฟกต์ดิ Echo ฉันไม่ออกอ้าวดันไปปิดอย่างนี้มันฉิบมันไม่ออกนะครับ มันก็ต้องเปิดสามเม็ดนี้นะครับ เพื่อจะ control อันนี้เป็นไมค์ที่หนึ่งครับ อันนี้เป็นไมค์ที่สองกับไมค์ที่สามนะครับ นั่นเองนะครับ แล้วก็เปิดไว้โอเคนะครับ การใช้งานหลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับในส่วนของ Input ก็สลับสัญญาณนะครับ ต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี ด้านหลัง Aux ซี ดี เอ็ม พี สาม ก็บลูทูธอันเดียวกันนะเสียบแฟลชไดรฟ์ปั๊บมันก็ดังทันทีนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับสินค้าดีๆ มีคุณภาพจากหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐม ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ